สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาติว นะครับเพื่อสอบบรรจุ ข้าราชการส่วนท้องถิ่นนะครับ ที่จะเปิดสอบเร็วๆนี้นะครับ นะครับวันนี้เราจะมา พูดถึงเกี่ยวกับ พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสาร ทางราชการพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ นะครับซึ่งเหตุผลในการตามพระราชบัญญัตินี้ขึ้นมานะครับก็จะมีอยู่ห้าเหตุผลด้วยกันนะครับ หนึ่งก็คือ นะครับให้ประชาชนมีโอกาส อย่างกว้างขวางในการได้รับข้อมูลข่าวสารนะครับเกี่ยวกับการดำเนิน การต่างๆของภาครัฐนะครับ สอง ให้ประชาชนสามารถแสดงความคิดเห็น และใช้สิทธิ์ในการทางการเมือง ได้โดยถูกต้องกับความเป็นจริงนะครับ สาม ให้เป็นสิทธิ์ของประชาชนที่จะรับรู้ข้อมูลข่าวสารของราชการ สี่ มีข้อกำหนดยกเว้น การไม่เปิดเผยไว้อย่างชัดแจ้งและจำกัดเฉพาะการเปิดเผยแล้วจะเสียหายต่อประเทศ ประโยชน์สาธารณะหรือประโยชน์อันสำคัญของเอกชนเท่านั้น ห้า คุ้มครองข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล ที่อยู่ใน ความครอบครองหรือควบคุมดูแลของหน่วยงานของรัฐนะครับ ข้อมูลข่าวสารของราชการ มาตรา ห้า ให้นายกรัฐมนตรีรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ มาตรา หก ให้จัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการขึ้นในสังกัดสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี มีหน้าที่เกี่ยวกับงานวิชาการและงานธุรการนะครับ ข้อมูลข่าวสาร หมายความว่าสิ่งที่สื่อความหมายให้รู้เรื่องราวข้อเท็จจริง ข้อมูลหรือ สิ่งใดๆไม่ว่าการสื่อความหมายนั้นจะทำได้โดยสภาพของสิ่งนั้นเอง หรือโดยผ่านวิธีการใดๆและไม่ว่าจะได้จัดทำไว้ในรูปแบบใดนะครับ ข้อมูลข่าวสารของราชการ หมายความว่าข้อมูลข่าวสารที่อยู่ในความครอบครองหรือควบคุมดูแลของหน่วยงานของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการดำเนินงานของรัฐหรือข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเอกชนนะครับ พูดกันง่ายๆก็คือ ข้อมูลข่าวสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเอกชน ไม่ว่าจะเป็นของหน่วยงานรัฐนะครับถ้าอยู่ใน ความครอบครองของรัฐนะครับหรือรัฐเป็นผู้ถือข้อมูลเหล่านั้นก็ถือว่าเป็นข้อมูลข่าวสารของราชการนะครับ ครับเข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับ หน่วยงานของรัฐ หมายความว่า ข้าราชการส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค ส่วนท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจ ส่วนราชการสังกัดรัฐสภา ศาลที่ไม่เกี่ยวกับการพิจารณาพิพากษาคดี องค์กรควบคุมการประกอบวิชาชีพ หน่วยงานอิสระของรัฐ และหน่วยงานอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล หมายความว่าข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสิ่งเฉพาะตัวบุคคล เช่น การศึกษา ฐานะทางการเงิน ประวัติสุขภาพ ประวัติอาชญากรรม ประวัติการทำงาน บรรดาที่มีชื่อของผู้นั้น หรือเลขหมายรหัส หรือสิ่งบ่งบอกตัวผู้นั้นได้ และให้หมายความรวมถึงข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสิ่งเฉพาะตัวของผู้ถึงแก่กรรมแล้วด้วยนะครับ นี่ครับคือข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าข้อมูลส่วนบุคคลคือเป็นการส่วนเฉพาะบุคคลนั่นเองนะครับ ไม่ว่าประวัติทางการดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ประวัติการทำงานนะครับเป็นของบุคคลคนนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับนะครับ สิทธินะครับในการรับรู้และเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของราชการนะครับ คือ หนึ่ง เปิดเผยเป็นหลัก ปกปิดเป็นข้อยกเว้น สอง เปิดเผยได้ แม้จะมีกฎหมายของหน่วยงานบัญญัติไว้ให้เปิดเผยก็ตาม สาม ผู้ขอไม่จำเป็นต้องมีส่วนได้เสียนะครับเห็นไหมครับ ผู้ขอนะครับไม่ จำเป็นต้องมีส่วนได้เสียในข้อมูลนั้นก็สามารถขอได้นะครับ นะครับ มาตรา นะครับสามสิบสอง นะครับ บุคคลย่อมมีสิทธิ์ ในความเป็นส่วนตัวเกียรติยศชื่อเสียงและครอบครัว การกระทำอันเป็นการละเมิดหรือกระทบสิทธิของบุคคลตามวรรคหนึ่งจะกระทำไม่ได้ หรือการนำข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้ประโยชน์ไม่ว่าในทางใดๆจะกระทำไม่ได้ เว้นแต่อาศัยอำนาจตามกฎหมายเพียงเท่าที่ เป็นเพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับ มาตราสามสิบหกวรรคสอง การตรวจการกักหรือการเปิดเผยข้อมูล ที่บุคคลสื่อสารถึงกันรวมทั้งการกระทำด้วยประการใดๆเพื่อให้ล่วงรู้หรือได้มาซึ่งข้อมูลที่บุคคลสื่อสารถึงกันจะกระทำไม่ได้ เว้นแต่มีคำสั่งหรือหมาย ของบุคคลหรือมีเหตุตามที่กฎหมายบัญญัตินะครับ มาตราสี่สิบเอ็ด บุคคลและชุมชนย่อมมีสิทธิในการรับทราบและเข้าถึงข้อมูลหรือข่าวสารสาธารณะในความครอบครองของหน่วยงานของรัฐตามที่กฎหมายบัญญัตินะครับ สิทธิที่จะเข้าไปตรวจค้นได้จาก ราชกิจจานุเบกษานะครับ มาตรา เจ็ด หน่วยงานของรัฐต้องส่งข้อมูลข่าวสารของราชการอย่างน้อยดังต่อไปนี้ลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษานะครับ คือ หนึ่ง โครงสร้างและการจัดองค์กรในการดำเนินงาน สอง สรุปอำนาจหน้าที่ที่สำคัญและวิธีการดำเนินงาน สาม สถานที่ติดต่อเพื่อขอรับข้อมูลข่าวสาร สี่ กฎระเบียบหนังสือเวียนเฉพาะที่มีผลบังคับเป็นการทั่วไปต่อเอกชนที่เกี่ยวข้อง ห้า ข้อมูลข่าวสารอื่นตามที่คณะกรรมการกำหนด ให้หน่วยงานของรัฐจัดข้อมูลข่าวสารดังกล่าวไว้เผยแพร่ เพื่อขายหรือจำหน่าย จ่ายแจกณที่ทำการตามที่เห็นสมควร สิทธิเข้าตรวจดูได้ด้วยตนเอง มาตรา เก้า หน่วยงานของรัฐต้องจัดให้มีข้อมูลข่าวสารของราชการอย่างน้อยดังต่อไปนี้ ไว้ให้ประชาชนเข้าตรวจดูได้ หนึ่ง ผลการพิจารณาหรือคำวินิจฉัยที่มีผลโดยตรงต่อเอกชน รวมทั้งความเห็นแย้งและคำสั่งที่เกี่ยวข้องในการพิจารณาวินิจฉัย สอง นโยบายหรือการตีความที่ไม่เข้าข่ายต้องลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษา สาม แผนงานโครงการและงบประมาณรายจ่ายประจำปีของปีที่กำลังดำเนินการ สี่ คู่มือหรือคำสั่งเกี่ยวกับวิธีปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีผลกระทบถึง สิทธิหน้าที่ของเอกชน ห้า ข้อมูลข่าวสารที่ได้มีการจัดพิมพ์ เพื่อให้แพร่หลาย หก สัญญาสัมปทานสัญญาที่มีลักษณะผูกขาดตัดตอนหรือสัญญาร่วมทุนในการจัดทำบริการสาธารณะ เจ็ด มติคณะรัฐมนตรีหรือมติคณะกรรมการที่แต่งตั้งโดยกฎหมาย แปด ข้อมูลข่าวสารอื่นตามที่คณะกรรมการกำหนด เช่น ประกาศเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบพัสดุ บุคคลไม่ว่าจะมีส่วนได้ส่วนเสียเกี่ยวข้องหรือไม่ก็ตาม ย่อมมีสิทธิ์เข้าตรวจดูหรือขอสำเนาได้ สิทธิที่เข้าศึกษาค้นคว้าเอกสารทางประวัติศาสตร์ มาตรา ยี่สิบหก ข้อมูลข่าวสารของราชการที่หน่วยงานของรัฐไม่ประสงค์จะเก็บรักษาให้ส่งมอบให้หอจดหมายเหตุแห่งชาติ เพื่อคัดเลือกไว้ให้ประชาชนได้ศึกษาค้นคว้า สิทธิขอข้อมูลข่าวสารอื่นใดของราชการ มาตรา สิบเอ็ด นอกจากข้อมูลข่าวสารของราชการที่ลงพิมพ์ ในราชกิจจานุเบกษาแล้ว หรือที่จัดไว้ให้ประชาชนเข้าตรวจดูได้แล้ว หรือที่มีการจัดให้ประชาชนได้ค้นคว้าแล้ว ถ้าบุคคลใดขอข้อมูลข่าวสารอื่นใด ของราชการและคำขอของผู้นั้นระบุข้อมูลข่าวสารที่ต้องการในลักษณะที่อาจเข้าใจได้ตามสมควรให้หน่วยงานของรัฐ นะครับรับผิดชอบจัดหาข้อมูลข่าวสารนั้นให้แก่ผู้ขอภายในเวลาอันสมควร เว้นแต่ผู้นั้นขอจำนวนมากหรือบ่อยครั้ง จนเกินไปหรือว่าไม่มีเหตุผลอันสมควรนะครับ ขอมากไปไม่มีเหตุผลอันสมควรก็ไม่ให้ก็ได้นะครับนะครับ มาตรา สิบสาม ผู้ใดเห็นว่าหน่วยงานของรัฐไม่จัดพิมพ์ข่าวสารตามมาตรา เจ็ด หรือไม่จัดข้อมูลข่าวสารไว้ให้ประชาชนเข้าตรวจดูได้ตามมาตรา เก้า หรือไม่จัด ข้อมูลข่าวสารให้แก่ตนตามมาตรา สิบเอ็ด หรือฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้หรือปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าหรือเห็นว่าตนไม่ได้รับความสะดวกโดยไม่มีเหตุอันควร ผู้นั้นมีสิทธิ์ร้องเรียนต่อคณะกรรมการ นะครับ สิทธิคัดค้านการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารของทางราชการนะครับ มาตรา สิบเจ็ด ในกรณีที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเห็นว่าการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารของราชการใดอาจกระทบถึงประโยชน์ได้เสียของผู้ใด ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐแจ้งให้ผู้นั้นเสนอคำคัดค้านภายในเวลาที่กำหนดซึ่งต้องไม่น้อยกว่า สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับแจ้งนะครับ สิทธิคัดค้านการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารของราชการ ในกรณีที่มีคำคัดค้านเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้รับผิดชอบต้อง พิจารณาคำคัดค้านและแจ้งผลการพิจารณาให้ผู้คัดค้านทราบโดยไม่ชักช้านะครับ ในกรณีที่มีคำสั่งไม่รับ ฟังคำคัดค้าน เจ้าหน้าที่ของรัฐจะเปิดเผยข้อมูลข่าวสารนั้นไม่ได้ จนกว่าจะพ้นระยะเวลาอุทธรณ์หรือจนกว่าคณะกรรมการวินิจฉัย จะเปิดเผยข้อมูลข่าวสารได้มีคำวินิจฉัยให้เปิดเผยได้นะครับ สิทธิในการอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการนะครับตามมาตรา สิบแปด นะครับ ในกรณีที่เจ้าหน้าที่ของรัฐ มีคำสั่ง ให้เปิดเผยข้อมูลข่าวสารตามมาตรา สิบสี่ หรือมาตรา สิบห้า หรือมีคำสั่งไม่รับฟังคัดค้านนะครับ รับฟังคำคัดค้านตามมาตรา สิบเจ็ด ผู้นั้นอาจอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารภายใน สิบห้า วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับแจ้งคำสั่งนั้น โดยยื่นอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการ ข้อมูลข่าวสารที่ไม่ต้องเปิดเผย นะครับ ข้อมูลข่าวสารที่ไม่ต้องเปิดเผยคือมาตรา สิบสี่ นะครับข้อมูลข่าวสารของราชการที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์จะเปิดเผยไม่ได้ มาตรา สิบห้า ข้อมูลข่าวสารของราชการที่มีลักษณะอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ หน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐอาจมีคำสั่ง มิให้เปิดเผยก็ได้โดยคำนึงถึงการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายของหน่วยงานของรัฐ ประโยชน์สาธารณะและประโยชน์ของเอกชนที่เกี่ยวข้องประกอบกัน หนึ่ง การเปิดเผยจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อความมั่นคงของประเทศ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ สอง การเปิดเผยจะทำให้การบังคับใช้กฎหมาย เสื่อมประสิทธิภาพหรือไม่อาจสำเร็จตามวัตถุประสงค์ ได้ไม่ว่าจะเกี่ยวกับการฟ้องคดี การป้องกัน การปราบปราม การทดสอบ การตรวจสอบ หรือการรู้แหล่งที่มาของข้อมูลข่าวสารหรือไม่ก็ตาม สาม ความเห็นหรือคำแนะนำภายในหน่วยงานของรัฐ ในการดำเนินการเรื่องหนึ่งเรื่องใด แต่ทั้งนี้ไม่รวมถึงรายงานทางวิชาการ รายงานข้อเท็จจริง หรือข้อมูลข่าวสารที่นำมาใช้ในการทำความเห็น หรือคำแนะนำภายในดังกล่าว สี่ การเปิดเผยจะก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิต หรือความปลอดภัยของบุคคลหนึ่งบุคคลใด ห้า รายงานการแพทย์หรือข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล ซึ่งการเปิดเผยจะเป็นการลุกล้ำสิทธิส่วนบุคคลเกินสมควร หก ข้อมูลข่าวสารของราชการที่มีกฎหมายคุ้มครองไม่ให้เปิดเผย หรือข้อมูลข่าวสารที่มีผู้ให้มาโดยไม่ประสงค์ให้ทางราชการนำไปเปิดเผยต่อผู้อื่น เจ็ด กรณีอื่นที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกานะครับ คำสั่งมิให้เปิดเผยข้อมูลข่าวสารของราชการจะกำหนดเงื่อนไขอย่างใดก็ได้ แต่ต้องระบุไว้ด้วยว่าที่เปิดเผยไม่ได้เพราะเป็นข้อมูลข่าวสารประเภทใด เพราะเหตุใด และให้ถือว่าการมีคำสั่งเปิดเผยข้อมูลข่าวสารของราชการ เป็นดุลยพินิจโดยเฉพาะของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ตามลำดับสายการบังคับบัญชา แต่ผู้ขออาจอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารได้นะครับ การเปิดเผยข้อมูลข่าวสารใดแม้จะเข้าข่ายต้องมีความรับผิดตามกฎหมายใด ให้ถือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้นั้นไม่ต้องรับผิดหากเป็นการกระทำโดยสุจริตนะครับ ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล หน่วยงานของรัฐต้องจัดให้มีระบบข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล เพียงเท่าที่เกี่ยวข้องและจำเป็นเพื่อการดำเนินงานของหน่วยงานของรัฐ ให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์เท่านั้น และยกเลิกการจัดเก็บเมื่อหมดความจำเป็น ตรวจสอบแก้ไขให้ถูกต้องอยู่เสมอ และจัดระบบรักษาความปลอดภัยมิให้มีการนำไปใช้โดยไม่เหมาะสม หรือมีผลร้ายแรงแก่เจ้าของข้อมูลนะครับ หน่วยงานของรัฐจะเปิดเผยข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล ที่มีอยู่ในความควบคุมของตนต่อหน่วยงานแห่งอื่น หรือต่อผู้อื่น โดยปราศจากความยินยอมเป็นหนังสือของเจ้าของข้อมูล ที่ให้ไว้ล่วงหน้า หรือในขณะ นั้นไม่ได้เว้นแต่เป็นการดำเนินการตามกฎหมาย นะครับถ้าพูดง่ายๆคือถ้าเราจะเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของเขานี่เราต้องขออนุญาตหรือว่าขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลก่อนนะครับถึงจะสามารถเปิดเผยได้นะครับ เว้นแต่ มีกฎหมายนะครับเว้นแต่ดำเนินการตามกฎหมายนะครับ นะครับหรือว่ามีกฎหมายให้กระทำได้ถึงจะกระทำได้นะครับ แต่ว่าโดยหลักแล้วต้อง ขออนุญาตเจ้าของข้อมูลก่อนนะครับหรือว่าขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลก่อนถึงจะเปิดเผยได้นะครับ บุคคลย่อมมีสิทธิ์ ที่จะได้รู้ถึงข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลที่เกี่ยวกับตนและเมื่อบุคคลนั้น มีคำขอหน่วยงานของรัฐที่ควบคุมดูแลข้อมูลข่าวสารต้องให้ผู้นั้นได้ตรวจดูและได้รับสำเนาได้ นะครับ นะครับทีนี้นะครับคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของทางราชการนะครับ นะครับข้อมูลข่าวสารของราชการคณะกรรมการก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง รัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธาน สอง กรรมการโดยตำแหน่ง ก็จะมีปลัดสำนักนายกปลัดกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นะครับและก็อื่นรวมสิบสามคนนะครับก็สามผู้ทรงคุณวุฒิอื่นจากภาครัฐและเอกชนอีกเก้าคน ปลัดสำนักนายกแต่งตั้งข้าราชการเป็นเลขานุการและผู้ช่วยเลขานุการนะครับ ผู้ทรงคุณวุฒิดำรงตำแหน่งคราวละสามปีและอาจได้รับการแต่งตั้งใหม่ได้นะครับ คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการมีอำนาจหน้าที่ดังนี้นะครับคือ หนึ่ง สอดส่องดูแลให้คำแนะนำให้คำปรึกษา สอง เสนอแนะให้ตราพระราชกฤษฎีกาออกกฎกระทรวงหรือระเบียบครม.ตามพรบ สาม จัดทำรายงานการปฏิบัติตามพรบต่อครม.อำนาจหน้าที่ต่อหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่กรณีมีการร้องเรียน นะครับ ในกรณีมีการร้องเรียนนะครับ อำนาจหน้าที่นะครับ ของเจ้าหน้าที่ก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งคือหน่วยงานของรัฐไม่ดำเนินการตามมาตราเจ็ดและมาตราเก้า สอง ไม่จัดหาข้อมูลข่าวสารให้ตามมาตราสิบเอ็ดหรือปฏิบัติหน้าที่ล่าช้า สาม ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามพรบ สี่ เข้าตรวจ นะครับเข้าตรวจสอบหน่วยงานของรัฐที่ปฏิเสธว่าไม่มีข้อมูลข่าวสารตามที่ขอตามมาตราสิบเอ็ดหรือขอดูข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล ของตนตามมาตรายี่สิบห้า ห้า พิจารณาส่งคำอุทธรณ์ให้คณะกรรมการวินิจฉัยตามสาขาภายในเจ็ดวันนับแต่วันที่ได้รับอุทธรณ์นะครับ คณะกรรมการต้องพิจารณา เรื่องร้องเรียนให้แล้วเสร็จสิ้นภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่ได้รับคำร้องเรียนนะครับ แล้วก็จะขยายเวลาได้อีกต้องไม่เกิน หกสิบ วันนะครับ นะครับขยายเวลาอีก สามสิบ วัน แต่ต้องไม่เกิน หกสิบ วันนะครับ ระยะเวลานะครับ ระยะเวลาพิจารณาเรื่องนะครับเรื่องร้องเรียนและวินิจฉัยอุทธรณ์นะครับ ในคราวเดียวกันนะครับต้องไม่เกิน หกสิบ วันนะครับ คณะกรรมการวินิจฉัยนะครับการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารนะครับ คณะรัฐมนตรีแต่งตั้งตามข้อเสนอของคณะกรรมการ ตามความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะครับก็จะปัจจุบันก็จะมีอยู่ห้าคณะด้วยกันนะครับก็หนึ่งก็คือ สาขาการแพทย์และสาธารณสุข สอง สาขาต่างประเทศและความมั่นคงของประเทศ สาม สาขาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอุตสาหกรรมและการเกษตร สี่ สาขาเศรษฐกิจและการคลังของประเทศ ห้า สาขาสังคมการบริหารราชการแผ่นดินและการบังคับใช้กฎหมายนะครับ ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ดังนี้นะครับคือ หนึ่ง พิจารณาอุทธรณ์คำสั่งไม่เปิดเผยข้อมูลข่าวสาร สอง คำสั่งไม่รับฟังคำคัดค้านตามมาตรา สิบเจ็ด สาม คำสั่งไม่แก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือลบข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลตามมาตรา ยี่สิบห้า นะครับเมื่อมีการยื่นอุทธรณ์คำสั่งไม่เปิดเผยข้อมูลข่าวสารหน่วยงานของรัฐก็มีอำนาจหน้าที่ดังนี้นะครับคือไปให้ถ้อยคำ ส่งวัตถุหรือเอกสารตามมาตรา สามสิบเอ็ด และมาตรา สามสิบเก้า ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งระวางโทษมาตรา สี่สิบ คือจำคุกนะครับจำคุกนะครับหรือว่าปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ เมื่อมีคำสั่งวินิจฉัยให้ปฏิบัติตามคำวินิจฉัยภายใน เจ็ด วัน นับแต่วันที่ทราบมติครม.นะครับเมื่อ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ การพิจารณาเรื่องอุทธรณ์ภายใน สามสิบ วัน ขยายได้อีก สามสิบ วันนะครับ ซึ่งการวินิจฉัยของคณะกรรมการวินิจฉัยนะครับให้ถือเป็นที่สุดนะครับ นะครับอันนี้คือ สรุปคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับพระราชบัญญัตินะครับข้อมูลข่าวสารของราชการ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ ให้ทุกท่านนะครับที่มีความประสงค์ที่จะไปสอบท้องถิ่นนะครับก็ ตั้งใจฟังนะครับตั้งใจฟังแล้วก็จดเลคเชอร์ไว้ด้วยนะครับนะครับแล้วก็ ฟังบ่อยๆก็ได้นะครับนะครับเพื่อจะได้มีความรู้ความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับ นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะครับต่อไปก็จะ นำข้อมูลต่างๆมา ติวหรือว่ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ